สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางบวนพวกเรียนทุกท่านครับ วันนี้นะครับนะก็มีข่าวข่าวสาระบันเทิงมากมาย นะครับ เอฟ ซี ครับมีคนโดนคดีเพิ่มอีกหนึ่งคดีความนะครับ อันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับนะอย่างสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับเป็นเพียงแค่อาจยนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง นะครับฝากไว้คิดนะครับนิทานนี้ อย่าหาทำนะครับ ท่านใดเข้ามานะครับพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามนะครับกับผมนะครับ ไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับเรื่องนิทานเรื่องนี้ไม่มีอยู่จริง เป็นนิทานที่สร้างขึ้นมานะครับเป็นนิทานที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่เตือนภัยสังคมว่าแบบนี้ทำแล้วมันผิดนะครับ ล่าสุดนะครับโอ้โหนะครับ บักโลนะครับออกมาประกาศลั่นนะครับผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมนะครับผมจะแจ้งความนะครับ ใครมีอำนาจไปค้นทะเบียนราษฎร์ผมนะครับผมไม่ยอมนะครับ นะครับ นะครับผมจะไปดำเนินคดีผมจะไปแจ้งความแบบนี้ผมทำไม่ได้นะครับผมจะไม่ยอมนะครับ เออมาค้นทะเบียนราษฎร์ผมได้ไงนะครับผมจะทำเรื่องส่งไปที่สอบสวนกลางนะครับ เออใครมาอะไรผมนะครับผมไม่รู้นะครับผมไม่รับผิดชอบนะครับ เออแบบนี้ผมไม่ยอมนะครับล่าสุดนะครับโอ้โห จะแจ้งความกันอีกแล้ว ในข้อหานะครับนะไปค้นทะเบียนราษฎร์นี่หนักนะครับทุกท่านกฎหมายนี่อย่าไปทำนะครับ พี่น้องประชาชนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ แล้วงานนี้นะครับสะเทือนไปถึงเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับที่ไปค้นทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะครับ มันเป็นเอกสารนะครับลับของบุคคลนะครับ ถ้าเขาไปตรวจเช็คแล้วมันขึ้นมานะครับมันจะขึ้นหมดเลยครับว่าใครเป็นคนไปค้นนะครับ ตำรวจคนไหนใครคนไหนมีอำนาจคนไหนไปค้นไม่ได้นะครับอย่าไปหาทำนะครับ เอฟ ซี ครับงานเข้าเลยครับงานนี้ครับตัวใครตัวมันนะครับ ผมไม่รู้นะครับผมนอนนานะครับผมนอนนาอย่างเดียว นะครับผมจะไปหาแต่นะครับเพราะว่าผมจะไปอยู่กับแต่เพราะผมจะไปนอนนากับแต่ครับเรื่องนี้นะครับท่านครับไม่เกี่ยวนะครับนะใครทำอะไรไว้เรารับผิดชอบนะครับเรื่องนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น การที่เราไปค้นทะเบียนราษฎร์ของคนอื่นแบบนี้มันผิดกฎหมาย อย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ ฝากเตือนภัยสังคม มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเราไม่มีอำนาจที่จะไปค้นทะเบียนราษฎร์ใครในราชอาณาจักรไทย นะครับเพราะฉะนั้น มีการแอบอ้างว่าเป็นผู้ลุงเป็นผู้รู้ไม่รู้หรอครับว่าการที่ค้นทะเบียนราษฎร์คนโน้นมันผิดกฎหมาย อย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ นะครับ ส่วนบักโล้นก็โอ้โหเล่นใหญ่ไฟกระพริบนะครับทุกท่าน นะครับ บักโล้นก็เล่นใหญ่ไฟกระพริบนะครับทุกคนนะครับหน้างานนี้นะครับโอ้โห น่าจะมีการขอเงินหลังบ้านอีกแล้วนะครับ <coughs> นะครับ นะ <coughs> น่าจะมีการ ขอเงินหลังบ้านอีกแล้วนะครับนะ เกี่ยวกับการดำเนินคดีอะไรบางอย่างนะครับก็ฝากให้คิดนะครับ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับกรรมนั้นนะครับท่านนะครับ อย่าไปทำนะครับไปค้นทะเบียนราษฎร์นะครับ ของบุคคลอื่นนะครับ อย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำนะครับ นะครับอะกูเจียกูเจียกูเจีย เฮ้ยสินะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิครับ เฮ้ยเหนื่อยใจครับแต่ละวี่แต่ละวันเจอแต่เรื่องเจอแต่ราว ปัญหาที่มันเข้ามาถาถมนะครับ ร้อยวันพันละเรื่องนะครับพี่น้องครับ เราก็มีหน้าที่นะ เชียร์อย่างเดียว เชียร์ครับเราเชียร์อย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้น งานนี้นะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน นะครับมีการดำเนินคดีเพิ่มด้วยนะครับ โอ้แล้วบวกกับคดีเก่าอีกหนักเลยทีนี้ โอ้ ถ้าเขาไปคัดค้านการประกันตัวอีกหนักเลยทีนี้ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วผมเคยเตือนแล้วว่าอย่าไปหาทำ ผมบอกแล้วนะครับ สองตัวนั่นอยู่ที่ไหนนะครับบรรลัยที่นั่นทำให้เจ้าของช่องซวยสุดท้ายเจ้าของช่องก็ซวยจนได้ นะครับ อาจจะโดนข้อหา พี ดี พี เอ อีกต่างหากงานนี้นะครับ นะครับพวกเรานะครับ เชียร์เชียร์เชียร์ นะครับ อืม ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเรา เราอย่าไปทำนะครับมันผิดกฎหมาย อย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ นะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันเป็นบทเรียน นะครับ อ้างว่ามีความรู้ทางด้านกฎหมาย ไม่รู้หรอกครับว่าแบบนี้ทำแล้วมันผิด มันผิด อย่าไปทำอย่าไปหาเฮ็ด นะครับเพราะว่ามันผิด รู้จักคำว่าผิดไหมพอพึ่งสลีดอเด็กนะครับ นะครับทุกคนนะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ที่ฟังตอนนี้ก็เป็นกระแสดราม่าอย่างหนักนะครับ โอ้ยหัวจะปวดนะครับ เราก็นอนนาอย่างเดียวครับ ผมจะเก็บเสื่อเก็บหมอนนะครับไปอยู่กับแต่แล้วครับปวดหัวครับ ร้อยวันพันละเรื่องนะครับนะ ชีวิตนะครับมันช่างแสนอาภัพเหลือเกิน เพราะฉะนั้น เราอยู่ในราชอาณาจักรไทย อย่าทำผิดกฎหมาย ถ้าเราทำผิดกฎหมาย นะครับเราก็ต้องถูกดำเนินคดี บ้านเมืองมีขื่อมีแปร อ้างตนว่ามีความรู้แล้วไม่รู้ครับว่าแบบนี้มันผิด นะครับแบบนี้มันผิดการที่จะไปค้นทะเบียนราษฎร์ของใครนั้นอย่าไปทำ นะครับอืม โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย ตื่นแต่เช้าเลยเหนื่อย นะครับวันนี้ก็ไปทำภารกิจนะพี่ครับนะไปทำภารกิจนะครับ ทุกอย่างนะครับ เราว่ากันไป นะ เราก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับมันเจ็บคอ เมื่อคืนนอนแอร์ลงจมูกเต็มๆตื่นเช้ามาเจ็บคอ อะกูเชียร์กูเชียร์ กูเชียร์อย่างเดียว ใครจะรบกันใครจะอะไรกัน เรานั่งบนภู กูเชียร์อย่างเดียวเชียร์เชียร์ นะครับ กูเชียร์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  หัวจะปวด ชีวิตแต่ละวี่แต่ละวันนะครับ เรื่องวัวยังไม่หายเรื่องไฟตามมาอีกแล้วนะครับใครทำอะไรไว้ก็บอกไว้เลยว่าตามนั้น กฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแปรอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ ผมบอกตรงนี้เลยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย การที่ไปค้นทะเบียนราษฎร์ของคนอื่นอย่าไปทำนะครับ เอฟ ซี เป็นคลิปเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชน ทุกคนได้เข้าใจว่าแบบนี้มันผิดอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลย โอเคนะครับฝากให้คิดด้วยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะครับไว้เพียงแค่นี้ครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามกับครับกับผมนะครับไม่ขอรับผิดชอบใดๆนะครับมันเป็นแค่นิทานนะครับเตือนภัยสังคมว่าอย่าไปทำนะครับ สวัสดีครับ